สวัสดีครับทุกคนยังจำ map นี้กันได้อยู่หรือเปล่าเผื่อใครจะลืมไปแล้วนะครับ map นี้เนี่ยผมเคยทำไว้เมื่อนานมาแล้วแต่สภาพตัวของผมณปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับที่มีชุดเกราะเท่ๆดาบโหดๆหน้าตึงๆแล้วก็ดอกไม้บนหัว <laughs> ก็นั่นแหละฮะคลิปนี้ก็จะกลับมาเล่น map นี้กันหน่อยเนื่องจากมีการอัปเดตนู่นนี่นั่นมาเยอะมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนั่นก็คือนี่ฮะปิดเสียงเพลงได้แล้ว <laughs> ก็ตัว map เหมือนเดิมอยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายแต่ที่รู้เนี่ยมีระบบอะไรนู่นนี่นั่นเพียบเลยก่อนอื่นเข้ามาดูที่ตรงนี้ลูกศรตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาดูที่ตรงนี้ฮะนี่ครับตรงคล้ายๆรูปสมุดหนังสือกดเข้าไปพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็คือหน้าของดัชนีหรือ index นั่นแหละถามว่าหน้านี้มีอะไรก็ถ้าเปรียบในช่วงที่ผมเล่นก่อนหน้านั้นมันยังไม่มีเนาะไอ้หน้าเนี้ยแต่ณปัจจุบันนี้มีแล้วนะครับมันก็คือหน้าคอลเลกชันฮะแต่ว่ามันพิเศษไปกว่านั้นตรงที่นี่ครับนี่อย่างเช่นเซตนี้เนี่ยถ้าเรามีครบเซตนะครับแล้วทำการใส่ไปเนี่ยเราจะได้ไอ้นี่ด้วย XP บวก 3% แหมแต่แย่หน่อยตรงที่ผมขายไปหมดแล้วเหลือแต่ไอ้หัวดอกไม้เนี่ยมันก็เป็นหน้ารวบรวมไอ้นี่ครับสิ่งที่เราทำการสุ่มมาได้เนาะแล้วก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าแต่ละเซตไหนเนี่ยมันส่งเสริมอะไรบ้างและที่ผมเพิ่งสังเกตเห็นเนี่ยก็คือตัวเกมมีโลกอื่นๆด้วยและณปัจจุบันมีถึงโลกที่3น่าสนใจฮะกลับมาที่เดิมนะครับซึ่งคลิปนี้จริงๆจะมาเล่นอะไรก็ไม่ได้มีอะไรมากมายฮะนี่ครับผมจะมาสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้ฮะซึ่งค่าพลังอยู่ที่ 3,300 ผมก็ไปฟาร์มมาได้เป็น 3,640 น่าจะสู้ได้มั้งได้แหละ <laughs> ไหนขอดูหน่อยซิว่าเขาให้อะไรมาบ้างก็ที่ได้แน่นอนเลยนะครับก็คือเงินเนาะแล้วก็น้ำยา EXP นะครับส่วนอันต่อมาก็คือต้องพึ่งดวงนะก็คือแหวนทองเหลืองแล้วก็กุญแจทองแดง2อย่างนี้เรายังไม่มีเดี๋ยวเราไปสู้กันซึ่งดาบของผมนี่ก็เป็นดาบกลางๆนะครับถือว่าฟันค่อนข้างใช้ได้เลยเร็วระดับหนึ่งอ่ะไปสู้กันมาไหมก็จะเป็นเวฟๆเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เราเคยเล่นนั่นแหละปั๊บโอเค easy พวกลูกน้องพวกนี้ก็สบายสบายหายห่วงครับไม่ได้ยากอะไรมากมายเอาเลือดแลกได้เลยเฮ้ยมันเยอะเกินไปปะเนี่ยมันเยอะเกินไปปะเนี่ยเรียบร้อยเอาไปชั้นที่3อีกแค่ชั้นเดียวแล้วครับปั๊บปั๊บจริงๆมันมีแดชด้วยนะครับกดตัว Q เนาะจึ๊บนี่เห็นไหมเห็นไหมผมไม่รู้นะครับว่าช่วงแรกมันมีไหมแต่มันถือว่าช่วยได้เยอะมากๆนะเอาไว้หลบในสถานการณ์ที่ศัตรูโจมตีเดี๋ยวอย่างเช่นบอสนะครับโจมตีมาหลบนี่เป็นไงหลบไม่ทันด้วย <laughs> หลบไม่ทันด้วยโดนไปทีผมไม่แน่ใจว่าหลบได้ไหมนะแต่ไม่จำเป็นแล้วตอนนี้เอาแลกเลยแลกเลยแลกเลยเขาตีเบากว่านะครับเราก็แลกไปได้เลยตีไปตีไปตีไปเรียบร้อยได้น้ำยาเหรียญ EXP สวยนอกนั้นไม่ได้เลยโอ้ดีเลยตรงนี้คูลดาวไม่นานนะครับขอดูหน่อยสิ คือ 35% ผมก็นึกว่ามันจะแย่งกันออกแต่ไม่ใช่นะครับก็คือ 35% นี้ถ้ามันไม่ออกก็คือไม่ออกเลยแล้วก็รวมถึงกุญแจด้วย 5% ไม่ออกก็คือไม่ออกงั้นมาสู้กับตัวนี้ต่อตัวนี้ก็ง่ายๆเลยได้แหวนเหล็กสีดำนะครับ 45% กุญแจทองแดง 5% แสดงว่ากุญแจทองแดงนี่น่าจะมาเยอะงั้นก็ไปดูกันว่าผมจะได้อะไรโอ้ไม่ได้เลยครับโอ้โหตั้ง 45% ผมยังไม่ได้อะแบบนี้เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะกดสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับขายอัตโนมัติหรอก็เลือกต่ำกว่าระดับไม่ธรรมดาแล้วกันเนาะผมจะเอาตั้งแต่ระดับที่คือมันเก็บระดับไหนเนี่ย ไม่ธรรมดาคือมันไม่เก็บเนาะใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะว่าเข้าใจถูกเปล่า เกาะแคคตัสก็ยังเก็บนี่น่ะก็แสดงว่า คือไม่ธรรมดาผมน่าจะจำเป็นอยู่มั้งผมก็ลืมไปแล้วดิว่าอันไหนจำเป็นบ้างเสื้อแคคตัสเก็บมาก็แสดงว่าต่ำกว่าไม่ธรรมดานะครับก็จะทำการขายทิ้งเลยแต่จะเก็บตั้งแต่ที่ไม่ธรรมดาขึ้นไป พอเข้าใจละก็มาเรื่อยๆเลยแล้วกันแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องนี้อีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะก็คือการ rebirth นะครับหรือการเกิดใหม่มันให้อะไรมาบ้าง ต้องมาดูที่ตรงนี้ฮะนี่ครับมันจะให้ตามนี้เลยถ้าเราทำการ rebirth เนาะก็มาดูได้นะครับว่าถ้ากดไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างคืออันไหนที่หายากขึ้นเนี่ยคือเอาง่ายๆครับระดับที่หายากเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสในการได้รับสูงขึ้นส่วนอันที่หาง่ายอย่างเช่นธรรมดาเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงพอเข้าใจไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นแหละในการ rebirth เนาะซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ผมก็เหลืออีกแค่นิดเดียวครับฟาร์มเงินให้ได้ 1,000 ก็ทำการ rebirth ได้แล้วแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย EXP Boost คือถ้าผมยังไงอะตอนนี้ 100% นะถ้าผม rebirth ไปก็จะได้เป็น 400% ส่วนเลเวล 5 ก็จะลดไปที่เลเวล 3 แต่หีบนี่คือยังไงอะคือหีบมันจะเปลี่ยนใช่ไหมถ้าเข้าใจไม่ผิดงั้นก็ไปฟาร์มเงินกันก่อนมันเป็นอีก map หนึ่งอะที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆอะเขาทำได้ดีมากๆระบบต่อสู้เอยระบบการสุ่มเอยเนี่ยคือจริงจังมากครับผมอยากให้มีคนเข้ามาเล่นกันเยอะกว่านี้เนาะก็ลองมาเล่นกันดูนะครับสนุกแน่นอนแต่ที่เห็นจากในคลิปผมเนี่ยกราฟิกอาจจะไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับถ้าลองเปิดสุดเนี่ยดูดีมากๆลองไปเปิดกันดูนะเอ้ยผมได้แหวนทองเหลืองแจ๋วโอ้โหเปิดสะเพลิน <laughs> รายการมันขึ้นทับซ้อนกันนะครับขอดูหน่อยซิผมได้อะไรมาบ้างเนี่ยมีดาบ Minecraft ด้วย <laughs> หมวกก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะคือผมให้เขาจัดเรียงแบบค่าพลังสูงๆก่อนได้ไหมไม่มีเหรอฟิลเตอร์เหมือนไม่มีนะครับยังไงก็ส่งไปถึงผู้พัฒนาแล้วกันเพิ่มฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับอันไหนที่มีค่าพลังสูงๆเนี่ยก็เรียงจากซ้ายไปขวาเลยโอเคผมได้แหวนมานะครับแหวนเพิ่มโชค5 50 what เฮ้ยดีมากใส่เลยใส่เลยนี่ครับตอนนี้ก็บวกไปเป็นที่51โชคผมน่าจะดีขึ้นนะงั้นผมขอปรับเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ให้เป็นตั้งแต่หายากขึ้นไปก็จะเก็บเนาะพื้นที่จะได้ไม่รกนะเพราะผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะโชคดีขึ้นเล็กน้อย rebirth ได้แล้วเงินถึงแล้วนะครับขอเช็คดูอีกทีดีว่าอะไรเพิ่มมาบ้างนะหายากเพิ่มขึ้นเป็น 3% ไม่ธรรมดาเพิ่มเป็น 20% ที่ผมต้องการคือหายากเนาะหายากเพิ่มขึ้น 3% โอเคส่วน epic กับตำนานนี้ไม่ต้องไปพูดถึงก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ต้องไปพูดถึงอีกนานอ่ะไปเรียบร้อยดูแอนิเมชันสักแป๊บหนึ่งนะครับเขามีแอนิเมชันแบบเท่ๆด้วยนะก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนกล่องนะเดี๋ยวมาดูกันมาเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม เรียบร้อย กล่องเท่ขึ้นอย่างชัดเจนและไอ้ดาวด้านล่างนี่คืออะไรเนี่ยดาวก็เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ขั้นต่อไป 7,000 นะมีอะไรเพิ่มบ้างหายากเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงเนาะ epic นี่ขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยโอเคใช้ได้ 7,000 เนาะไหนขอดูหน่อยซิตอนนี้ผมมีอะไรที่ดีขึ้นมาบ้างอาวุธก็เหมือนเดิมหมวกก็เหมือนเดิมชุดเกราะเหมือนเดิมหมดเลยไม่มีอะไรดีขึ้น <laughs> ผมว่าจะมาดูไอ้ตรงช่างตีเหล็กตรงนี้หน่อยเขาทำอะไรได้บ้างอะไรเนี่ย item ปลอม what item ปลอม เดี๋ยวนะ คือเราต้องมีวัสดุด้วยใช่ไหมเพื่อที่จะทำการ craft item แล้ววัสดุนี่หาจากไหนเนี่ยยังไม่ทราบเลยแล้ววัสดุก็ใช้เหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่าจะใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วดูระดับที่สูงที่สุดคือ Infinity ครับให้ตายเถอะแล้วก็ไม่ใช่ว่า craft ปุ๊บได้ปั๊บนะครับเหมือนจะมีตรงนี้ด้วยนะลองอ่านดูนะเวลาจนถึงความพยายามที่โชคดีครั้งต่อไปซึ่งน่าจะต้องกดให้ได้200ครั้งถึงจะการันตีไหมอันนี้จากความเข้าใจล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าผมยังไม่รู้วิธีการได้รับไอ้แท่งเหล็กอันนี้เลย คุณสามารถเก็บมันได้ที่ Overland เหรอหรือว่า Under the Sea ใต้น้ำใต้น้ำเหรอใต้น้ำเหรอค่อยว่ากันขอดูที่ตัวเลือกต่อไปหน่อยนะงานหัตถกรรมของรางวัลเหรอคืออะไรครับเนี่ย เหมือนเป็นการอัปเกรดไหมถ้าผมลองกดไปจึ๊บไม่น่าได้นั่นไงงั้นผมขอลองหาอันซ้ำหน่อยอันนี้มีอยู่2อันจริงด้วยแต่ว่าต้องใช้เยอะมากๆนะครับดูดิโอเคอันนี้พอเข้าใจอยู่ขอดูที่อัปเกรดของรางวัลหน่อยละกันอัปเกรดของรางวัลลองชุดใส่เข้าไปสิ What แล้วดาบล่ะเลเวลก็สูงสุดหมดแล้วนี่เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ยังไม่สุดนะครับอ๋อเดี๋ยวนะน่าจะใช่นะคือตอนนี้ผมเลเวล3นะครับเดี๋ยวลองอัปเกรดดูเนาะถ้าผมอัปเกรดแหวนอันนี้ที่อยู่ในเลเวล1ก็น่าจะไปถึงแค่เลเวล3นะครับถ้าเข้าใจไม่ผิดนะอ่ะอัปเกรดไปเหรียญไม่อ่ะสวยแล้วเลเวลผมขึ้นมาซะเยอะเลย <laughs> อันอื่นก็เลเวลสูงเกินไปแล้วคือบางอันเนี่ยเลเวลมันก็ได้จากการสุ่มด้วยนะผมไม่ได้อัปเกรดเลยนะมาดูที่แหวนกันนะครับผมอัปเกรดก็คือต้องให้ถึงเลเวล7เงินไม่น่าถึงอัพไป1ทีโอ้โหขั้นที่2ใช้เป็นพันเลยเหรอเอาไว้ก่อนนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะขึ้นอยู่กับเลเวลสูงสุดด้วยเขาบอกว่าไอ้แร่นั้นต้องลงไปที่ทะเลเนาะผมลงไปได้เลยไหมเนี่ยลงไปครับผมลงได้จริงครับมีการเพิ่มในทะเลเข้ามาให้ตายสิเก็บไงเนี่ยแล้วคือต้อง ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้ยผมว่าต้องมีชุดเฉพาะทางต้องมีชุดเฉพาะทางครับไม่งั้นตุยคือตะกี้นี้ที่ผมเลือดลดเนี่ยไม่ใช่ว่าขาดอากาศนะครับแต่เหนื่อยพลังงานมันหมดก็ต้องระวังกันด้วยเนาะผมคิดว่าน่าจะมีชุดเฉพาะทางอยู่ค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้ผมได้ไอเทมที่ไม่มีสูงกว่านี้แล้วหรือผมต้องเก็บไม่ธรรมดาแฮะเพราะว่าไม่ธรรมดาบางอันมันก็มีค่าพลังที่สูงกว่าหายากด้วยนะครับอ่ะลองเก็บมานะฮะเผื่อจะได้สักเล็กสักน้อยนะครับเอามาเพิ่มพลังเนาะ โอ้โหได้เพียบเลยได้เคียวมาด้วยแฮะหมวกอันนี้ก็ดีกว่าแล้วนะครับก็ใส่มาได้เลยแต่ค่าพลังอันนี้สูงกว่าเล็กน้อยนะครับก็ไม่เป็นไรแค่เล็กน้อยส่วนก็ผมเปลี่ยนเป็นระดับแรเลยดีไหมมันจะดีกว่าไหมสุขภาพ455อันนั้น480ที่ผมใส่อยู่มันก็ยังดีกว่าแหวนก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรมากโอเคนี่ครับเคียวโอ้โห ลองฟันดูชืบ ก็ประมาณดาบใหญ่เลยครับตีค่อนข้างช้าเนาะแต่แรงอ่ะแมปนี้จะเหมือนกับแมปอื่นๆไหมนะครับที่ว่าค่าพลังศัตรูสูงกว่าแต่ว่าเราจะสู้ได้ไหมของผมอยู่ที่ 5,380 นะศัตรูตัวนู้นอยู่ที่ 9,600 เดี๋ยวไปดูกันแต่เท่าที่ผมเคยเล่นนะครับสู้ไม่ได้นะ <laughs> มันจะสู้ไม่ได้เพราะว่ากว่าจะถึงบอสนี่เลือดก็ไปเยอะแล้วอะเลือดเราอะเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นดูแล้วกันนะครับเพื่อจะผ่านได้โอ้โห ทุกคนดูเลือดผมเอาอะไรไปสู้นี่ผมตั้งใจเล่นแล้วนะ <laughs> แต่ก็ไม่รอดไม่ไหวครับ balance ฮะ map นี้เขา balance มาก็รอให้ไหวแล้วกันค่อยมาสู้ไหนดูซิผลประกอบการอ่าฮะหมวกดีกว่าและใส่เข้าไปครับอุ้ยเดี๋ยวนะหมวก Steve ของผมนี่สูงมากๆอ่ะใส่เข้าไป Steve เสื้อโอ้บ้าเยอะขั้นสุดครับเอาใส่มาใส่มากลายเป็นคนเถื่อนไปแล้วตอนนี้ <laughs> อาวุธดาบอ๋ออันนี้ 2,000 ดีกว่านะใส่มาใส่มาโอเคตอนนี้ผมกลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะครับ <laughs> Steve ถือดาบใหญ่ที่กลายเป็นคนป่าเอาฟาดไปเป็นดาบใหญ่เหมือนกันนะครับอุ้ยแต่ว่านี้กว้างกว่าหอกมากไม่ใช่หอกกว้างกว่าเขียวมากๆครับแล้วดูตอนนี้ power ผมอยู่ที่ 8,000 คิดว่าสู้ได้ไหมผมคิดว่าสู้ได้นะ <laughs> ผมคิดว่าสู้ได้นะ อ่ะลองดูไม่สู้ไม่รู้นะครับคือข้อดีของดาบใหญ่เนี่ยมันตีแล้วศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วยนะแต่ข้อเสียก็อย่างที่เห็นเลยครับมันตีช้าถ้าใครไม่ค่อยชอบสายตีช้าๆเนาะก็อาจจะหงุดหงิดได้นะครับแต่ว่านั่นแหละมันตีแล้วศัตรูถอยหลังได้เล็กน้อยนะครับก็ถือว่า ยวนๆกันได้อยู่มั้งเดี๋ยวรอสู้กับบอสดูนะครับว่าจะไหวไหมมาตอนนี้เลือดผมก็เหลือเยอะกว่าตอนก่อนหน้านั้นเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวรอบนี้จะลองตั้งใจเล่นดูเฮ้ยทำไปเล่นนะ ทำไปเล่นนะไหวเหรอไหวเหรอไหวเหรอ ได้แหวนมานะครับน่าจะเดิมแต่ไหวครับสู้ได้เฉยโอ้โห 8,000 นี้พอสู้ได้นะครับต้องใช้ชั้นเชิงนิดหนึ่งนะต้องมีหลบด้วย ไม่สามารถเอาเลือดไปแลกได้โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับก็อยากให้มาลองเล่นแบบนี้กันเนาะแต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม